ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันทักษะกีฬา e-sport นะครับผมภายใต้ชื่องานเพนทากอนท้าชนคนหัวร้อน on Tour
3 2 3ค่ะ เครื่องบินแล่นแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมหลังจากที่เราจบกิจกรรมการแข่งขันทักษะกีฬา e-sport ที่โรงเรียนนวมินทราชูทิศเรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากจะถามมุมมองของอาจารย์ว่าอาจารย์คิดยังไงกับการจัดแข่ง กีฬา e-sport ในโรงเรียนครับ
ก็เหมือนว่าเรา ได้ให้เด็กอะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วเหมือนเป็นการฝึกการคิดการคาดเดาคาดคะเนว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยควรจะใช้ชีวิตยังไงอย่างเงี้ยครับเหมือนให้เด็กเนี่ยคิดความคิดเป็นระบบมากขึ้นเพราะว่าบางทีถ้าเรา เล่นเล่นกีฬา e-sport เงี้ยเราก็จะจัดให้เล่นในนอกเวลาเรียนอย่างเช่นวันเนี้ยก็จัดในคาบกิจกรรมอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสื่อเทคโนโลยีแล้วก็พวกด้านเกมเนี่ยเข้ามาเยอะถ้าเราจะแบบยึดแบบเดิมอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้แล้วคือเราต้องปรับตัวให้เข้ากับเด็กด้วย คือไม่ใช่แบบว่าเธอยึดแต่ขนบเดิมอย่างเงี้ยครับไม่งั้นการศึกษาก็อาจจะไม่ก้าวหน้าแล้วเด็กอาจจะต่อต้านด้วยซ้ำ
ครับผมอาจารย์ท่านต่อไปครับ อยากให้ แสดงทัศนคติในมุมมองของกีฬา e-sport ครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มแพร่หลายไปทั่วโลกแล้วแล้วก็ในประเทศไทยเองนะครับก็ได้ถูกบรรจุให้เป็นกีฬา สากลแล้วท่านอาจารย์มองว่าไงครับ
คืออันนี้มองว่า กีฬาทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเข้ามาให้เด็กๆเนี่ยเปิดโอกาสให้เขามีเวทีที่จะได้แสดงความสามารถบางคนอาจจะไม่เก่งฟุตบอลไม่เก่งบาสเกตบอลแต่เขามีทักษะด้านเนี้ยด้านกระบวนการคิดส่งเสริมอัลกอริทึมแล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแก้ปัญหาต่างๆแล้วก็ต้องมีไหวพริบด้วยในเกมเนี่ยก็จะส่งเสริมด้านนี้ให้กับเด็กค่ะมองว่าเป็นการส่งเสริมเด็กอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์ให้สัมภาษณ์ครับผม ก็อยู่กับน้องๆนะฮะตัวแทนของโรงเรียนนวมินทราชูทิศนะครับผมน้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อพันธุ์ค่ะ
ชื่อพันธ์นะครับผมวันนี้เป็นไงบ้างครับกิจกรรมที่เรามาจัดกับทางโรงเรียนเป็นการแข่งกีฬาอีสปอร์ต
ก็รู้สึกว่ามันจะสนุกมากๆเลยนะคะเพราะว่านอกจากจะให้มาแข่ง e-sport แล้วก็เหมือนเป็นการจัดกิจกรรมแล้วมีการแข่งขันขึ้นมันเหมือนว่าทำให้เรารู้สึกว่าเขาเปิดกว้างเป็นโรงเรียนที่เปิดกว้างแล้วก็สามารถทำให้เข้าถึงวัยรุ่นในช่วงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแบ่งปันค่ะ
น้องแบ่งปันนะครับผมวันนี้ อยากถามความรู้สึกว่าหลังจากที่มา งานกีฬาอีสปอร์ตของทางโรงเรียนนวมินทร์แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆของนวมินทร์ทุกคนนะคะ ได้มาค้นหาตัวเองในการแบบว่าเราอาจจะเก่งในทางนี้แล้วก็ได้มีโอกาสดีๆจากทางเพนทากอนนะคะ มาจัดการแข่งขันที่นี่ค่ะ
ครับ
ครับ
น้องชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโฟครับ
ชื่อโฟนะครับผมหลังจากที่เรามาจัดแข่งกีฬาอีสปอร์ตที่โรงเรียนนวมินทราชูทิศแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าพอได้ลงแข่งจริงๆแล้วผมว่ามันก็กดดันในระดับหนึ่งเลยแล้วก็ มันเหมือนต้องคิดตลอดเวลาว่าเราจะทำอะไรเราจะอยู่บ้านหลังไหนเราจะทำอะไรต่อไปคือมันต้องคิดต่อในวินาทีเลยอะครับเพราะว่าเราจะไม่รู้
มันไม่ได้แบบมันไม่ใช่แค่เล่นไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับมันไม่เหมือนกับการเรียนตรงที่ว่าเรียนเราจะมีแบบ pattern ว่าเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าการเล่นแบบเนี้ยผมว่ามันจะ เราจะได้เห็นแบบว่ามุมกว้างมากขึ้นคือเราจะได้ เจออะไรที่มันจะแบบว่ากระทันหันมากอะครับคือมันไม่เหมือนกับการเรียนเลยอะครับ
มาฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่ครับ
ถือว่าวันนี้โอเคไหมสนุกไหมฮะ
สนุกครับหัวร้อนมากเลย
สาธารณชนคนหัวร้อน
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ